หลากหลายเรื่องเล่าเคล้าเสียงเพลงในยามสายกับรายการเล่าสู่กันฟัง เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาทางสวทสงขลา แปดสิบเก้าจุดห้า ไมซ์ เอฟ เอ็ม กลับมาพูดคุยกันต่อค่ะคุณผู้ฟังตุ๊กตุนนำเรื่องของ ขนมไขขี้ผึ้งมาฝากค่ะซึ่งเป็นขนมที่กำลังเป็นกระแสดังอยู่ใน TikTok ค่ะคุณผู้ฟังแล้วก็ขนมนี้ค่ะนำเข้าโดยไม่ได้รับการอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.ไม่มีฉลากถือเป็นการนำเข้าอาหารโดยผิดกฎหมายค่ะทั้งนี้ขนมไข่ขี้ผึ้งนะคะที่เป็นกระแสจากแพลตฟอร์ม TikTok เป็นขนมที่มีสีสันแล้วก็มีรูปร่างน่ากินค่ะต้องเคี้ยวกินน้ำหวานรสผลไม้จากด้านในส่วนไขขี้ผึ้งที่เคลือบเปลือกด้านนอกสัมผัสคล้ายเทียนไขก็ต้องคายออกเพราะว่าร่างกายไม่สามารถที่จะดูดซึมได้นอกจากเสี่ยงติดคอจากการเคี้ยวกลืนแล้วสารที่เคลือบขนมค่ะยังเสี่ยงลำไส้อุดตันด้วยส่งผลให้ระบบทางเดินอาหารหากตกค้างเป็นก้อนขวางในลำไส้ขับถ่ายไม่ได้ก็อาจจะถึงขั้นผ่าตัดส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวนะคะทางกระทรวงศึกษาธิการก็ห่วงใยในเรื่องนี้ค่ะจึงฝากถึงคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ฝากถึงน้องๆนักเรียนนะคะว่าไม่ควรบริโภคขนมนี้ค่ะเพราะว่าจะเกิดผลกระทบต่อสุขภาพแล้วก็ได้มีการกำชับสถานศึกษาช่วยกันดูแลพร้อมขอความร่วมมือผู้ปกครองนะคะอย่างที่บอกรวมถึงคนในชุมชนร่วมกันสังเกตร้านค้าบริเวณโรงเรียนแล้วก็ร้านขายของชำทั่วไปค่ะรวมไปถึงช่วยกันตักเตือนแนะนำให้เด็กและนักเรียนรู้ถึงอันตรายจากขนมที่ไม่มีคุณภาพไม่มีอย.รับรองนะคะอย่ารับประทานตามกระแสค่ะและก็ขอให้คำนึงถึงความปลอดภัยของสุขภาพเป็นสำคัญนะคะ